ให้เพื่อนๆ อาหาร3นาทีวันนี้ขอเสนอเมนู อกไก่ชุบแป้งทอด สูตรของเราวันนี้จะกรอบนอกนุ่มในค่ะ เริ่มกันที่หมักไก่ก่อนเลยเนาะ ใส่เกลือ 2 ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนชา เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชาค่ะ เบกกิ้งโซดาจะทำให้อกไก่ของเรานุ่มไม่แข็งกระด้าง น้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ จะช่วยให้ไก่ของเราชุ่มฉ่ำมากขึ้น อย่าลืมใส่พริกไทยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอม ปิดท้ายด้วยกระเทียมค่ะ เพื่อให้ไก่ของเราเข้าเครื่องมากยิ่งขึ้น คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมง หรืออาจจะทิ้งไว้ข้ามคืนก็ได้นะคะ แต่อย่าลืมหาฝามาปิดด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวความชื้นของไก่จะออกมาแล้วมันแข็งกระด้างจ้า ที่บ้านของเราไม่มีเกล็ดขนมปังนะ เราก็เลยต้องทำเกล็ดขนมปังเอง โดยการนำขนมปังไปตากแดดเนาะ ถือถ้าอยากให้รวดเร็วทันใจก็นาบกระทะ แล้วก็นำมาฉีกๆ แค่นี้ก็จะได้เกล็ดขนมปังแล้ว ขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะ แค่นำไก่มาชุบแป้ง ชุบไข่ แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปัง แค่นี้เอง ทำไปเรื่อยๆเลยจ้า ตามที่ต้องการจะกิน ต้องการจะกินเท่าไหนก็ชุบเท่านั้นนะคะ ไก่ที่เหลือก็สามารถนำไปแช่ค้างคืนไว้ได้อีกจ้ะ ตอนทอดเราจะไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงจะทำให้เกล็ดขนมปังของเราไหม้ก่อนที่ไก่จะสุกเนาะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆในการทอด ไก่ได้ที่แล้วเร่งไฟนิดนึงค่ะเพื่อไล่น้ำมัน เสร็จแล้วค่ะ อกไก่ชุบแป้งทอดของเรา สีหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ สูตรง่ายๆ กรอบนอกนุ่มในค่ะ